หายนะไม่มีนิมิต ภัยพิบัติและการเตรียมการ โลกถึงจุดหายนะเร็วขึ้น นักวิจัยพบแก่นโลกเย็นตัวเร็วกว่าที่เคยคาดไว้ หนึ่งจุดห้า เท่า นับตั้งแต่ที่โลกก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน แก่นโลกชั้นในมีการเย็นตัวลงเรื่อยๆ ตามธรรมชาติของดาวเคราะห์ แต่ล่าสุดนักวิจัยพบว่า แร่ธาตุในแก่นโลก ซึ่งเป็นของเหลว ที่มีอุณหภูมิสูงนั้น เย็นตัวเร็วกว่าที่นักวิทยาการไว้ หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งเมื่อเย็นตัวจนกลายเป็นหินแข็ง จะทำให้โลกไม่สามารถรักษาสนามแม่เหล็ก เสถียรภาพของอุณหภูมิ และวงจรคาร์บอน อันนำมาซึ่งหายนะของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ตี ดับเบิลยู News ได้รายงานผลการศึกษาของทีมวิจัย จากสถาบัน อี ที เอช ซูริช ของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งได้ร่วมมือกับทีมวิจัย จากสหรัฐอเมริกา เยอรมันและญี่ปุ่น ทีมวิจัยได้ศึกษาแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งพบมากในชั้นล่างของเนื้อโลกที่ติดกับผิวของแก่นโลก โดยนำมาทดสอบความสามารถในการนำความร้อน ด้วยการยิงเลเซอร์ให้มีอุณหภูมิ ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เคลวิน ภายใต้แรงดัน แปดสิบ กิกะปาสเคล ซึ่งใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมใต้ผืนโลก โมโตฮิโกะ มูราคามิ ศาสตราจารย์จากด้านธรณีศาสตร์จาก อี ที เอส ซึ่งเป็นผู้นำการศึกษาครั้งนี้กล่าวว่า ในที่สุดเราก็พบว่าก่อนหน้านี้เราประเมิน ทางด้านอัตราการนำความร้อนต่ำเกินไป โดยทีมวิจัยพบว่า สามารถนำความร้อนสูงกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคาดการไว้ การถ่ายเทความร้อนจากแกนโลก มีประสิทธิภาพมากกว่าที่คิดไว้ ซึ่งท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่การเย็นตัวพวกเราคาด และยิ่งไปกว่านั้นหากแกนโลกเย็นลงจนกลายเป็นหินแข็ง ก็จะสูญเสียสนามแม่เหล็ก ซึ่งเปรียบเสมือนเกราะป้องกันของโลกจากอานุภาพและรังสีอันตรายในอวกาศ และเมื่อนั้น จุดโลกก็จะกลายเป็นหินแข็งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ เช่นเดียวกับดาวพุธและดาวศุกร์ อย่างไรก็ตามทีมนักวิจัย ไม่ได้คาดการณ์ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอีกปีข้างหน้า แต่ตามที่รายงาน ระบุว่าแอนดรูว์ รัชบี จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในสหราชอาณาจักรเคยคาดการไว้เมื่อปี สองพันสิบสาม ว่าโลกจะเอื้อต่อการดำรงชีวิตไปอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านปี หากมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยนิวเคลียร์ ดาวเคราะห์น้อยอันธพาล หรือภัยพิบัติที่คาดการณ์ก็ไม่ถึง และวันนี้จุดจบของสิ่งมีชีวิตบนโลกเร็วๆนี้ งานวิจัยแก่นโลกกำลังเย็นตัวลงเร็วกว่าที่คาดการไว้ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานวิจัยล่าสุด ชี้ว่าแก่นโลกกำลังเย็นตัวลง ในอัตราที่รวดเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เท่า แก่นของโลกได้เย็นตัวลงอย่างช้าๆ ตลอด สี่จุดห้า พันกว่าล้านปี ที่ได้ถือกำเนิดตามธรรมชาติของดาวเคราะห์ ทำให้เหมาะแก่การอยู่อาศัยแบบในปัจจุบัน โดยในอนาคตมันจะเย็นลงเรื่อยๆ จนแก่นโลกกลายเป็นหินแข็งไร้ความเคลื่อนไหวทางธรณี ที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต เหมือนดาวอังคารและดาวพุธ ซึ่งคาดว่าจะเกิดอีกหลายพันล้านปี อย่างไม่แน่ชัดในปัจจุบัน นั่นก็คือโลกของเรานั้น เย็นตัวลงเร็วกว่าขนาดไหน และจะหยุดลงเมื่อไหร่ ซึ่งสิ่งนี้อาจเป็นตัวบอกอนาคตของโลก ว่าจะยังคงมีชีวิตต่อไปอีกนานเท่าใด โดยสิ่งที่อาจสามารถใช้เป็นตัวชี้วัดได้ ก็คือการศึกษาการสูญเสียความร้อน และการนำความร้อนของแร่ธาตุในบริเวณแก่นของโลก ทีมนักวิจัยได้ทำการศึกษาแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ที่พบมากในรอยต่อระหว่างแก่นโลกและชั้นเนื้อโลก โดยพบว่ามันนำความร้อนได้สูงกว่าที่คาดการไว้ หนึ่งจุดห้า เท่า และสันนิษฐานว่าความร้อนนั้นจะถูกไหลเวียนส่งออกไปเร็วมากขึ้นด้วย ซึ่งอาจหมายความว่า กระบวนการการเย็นตัวลงของโลก โครงสร้างภายในของโลกนั้นอาจเย็นตัวลงเร็วกว่าที่คาดการไว้ ตามไปด้วยเช่นกัน โดยหากชั้นภายในของโลกเย็นตัวแล้ว แก่นโลกหยุดไหลเวียนแข็งตัว จะมีการสูญเสียสนามแม่เหล็ก ที่ช่วยป้องกันโลกจากรังสีคอสมิกที่อันตราย สูญเสียเสถียรภาพทางอุณหภูมิ และวงจรคาร์บอนของโลกณจุดจุดนั้น จะทำให้โลกกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถอาศัยได้อีกต่อไป พูดได้ว่า โลกกำลังจะตาย นักวิทยาศาสตร์เตือน แกนกลางโลกเย็นตัวเร็วกว่าที่คาด และมนุษย์จะไม่สามารถอาศัยได้อีกต่อไป ทีมนักวิจัยนานาชาติล่าสุด พบภายในโลกซึ่งเป็นของเหลวร้อนนั้น กำลังเย็นตัวลงในอัตราความเร็วกว่าปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่ากว่าที่เคยคิดไว้ อาจส่งผลทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกตาย ด้านอีลอน มัสก์ ทวิตเตือนดวงอาทิตย์ขยายขนาด และทุกสปีชีส์จะสูญพันธุ์ โอกาสที่เกิดขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โลกถูกทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติพบว่า มีอัตราการเย็นตัวลง กว่า หนึ่งจุดห้า เท่า กว่าที่เคยได้มีการคำนวณ มนุษย์ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป นี่คือผลการวิจัย ภายในของโลกกำลังเริ่มเย็นตัวลงอย่างช้าๆ จากอายุ สี่จุดห้า พันล้านปีที่ถือกำเนิด โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวในงานวิจัย การคาดการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามว่า เสียความร้อนในตัวเอง เร็วมากเพียงใด จากตลอดประวัติศาสตร์ของมันเอง ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงต่อคำถามใหญ่ที่ว่า โลกจะยังคงมีชีวิตต่อไปอีกนานเท่าใด ทางด้านสหรัฐชี้ว่า แต่ทว่าอัตราความเร็วมากเท่าใด ที่โลกจะสูญเสียความร้อนที่แกนกลางนั้น เป็นหัวข้อของการวิจัยที่กำลังดำเนินอยู่ โดยทีมนักวิจัยนานาชาติจุดนี้ กำลังศึกษาแร่ธาตุบริดแมนไนท์ ซึ่งเป็นแร่ธาตุปกติแคลเซียมซิลิเกต หรือแมกนีเซียมซิลิเกตที่พบมาก ในชั้นล่างของเนื้อโลกตรงบริเวณเนื้อโลกและแก่นโลก พวกเขาพบว่าอัตราความเร็วมีถึง หนึ่งจุดห้า เท่ากว่าที่เคยเชื่อมา พวกเราพบว่าการนำความร้อนขนาดใหญ่ ที่บริเวณใจกลางเนื้อโลกสูงกว่า หนึ่งจุดห้า เท่า มากกว่าที่เคยคิดไว้ ที่สนับสนุนความร้อนที่สูงกว่า ไหลออกมาจากแก่นกลางโลก ดังนั้นการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้น ในของไหลเร็วกว่าที่เคยคาดการณ์ สิ่งที่น่ากลัว เมื่อโลกเกิดเย็นตัวลง มันจะทำให้โลกสูญเสียสนามพลังแม่เหล็กที่ขั้วโลกไป ซึ่งสนามพลังงานแม่เหล็กเหล่านี้ เป็นเกราะป้องกันรังสีคอสมิก ที่เป็นอันตรายจากอวกาศ และจะทำให้โลกกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีชีวิต ที่สิ่งมีชีวิตบนโลกไม่สามารถอาศัยได้อีกต่อไป เหมือนเช่นดาวพุธและดาวศุกร์ จากทีมนักวิจัยนานาชาติเชื่อว่า อัตราการเย็นตัวลงภายในโลกนี้ จะเพิ่มขึ้นในอนาคต ซึ่งอีลอน มัสก์ได้ออกมาทวิตล่าสุด เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ชี้ว่ามีโอกาสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชีวิตบนโลกจะสูญพันธุ์ เนื่องมาจากการขยายตัวของดวงอาทิตย์ และมนุษยชาติจะรอดได้ก็ต่อเมื่อ เป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ดาวหลายดวงเท่านั้น อ้างอิงการรายงานจากสื่อแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ที่ระบุว่าในการรายงานจากเว็บไซต์ ของมหาวิทยาลัยคอเนลของสหรัฐระบุว่า ดวงอาทิตย์ขยายขนาดเมื่อตัวมันสูญเสียไฮโดรเจน ในการเผาผลาญ และเมื่อมันเกิดขึ้นมันจะล้อมโลกไว้ และมัสก์ได้ชี้ไปถึงปัญหาที่ทุกคนรู้ดี และต่างรู้ว่า บริษัท SpaceX เป็นหนึ่งในทางออกของมนุษยชาติที่กำลังจะดำรงเผ่าพันธุ์ได้ต่อไป ในดาวดวงอื่นๆ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงสัญญาณโลกกำลังป่วย ร่างกายของเรานับเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง ที่เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมหรือเกิดความผิดปกติ จะส่งสัญญาณให้เราได้รับรู้เพื่อการแก้ไขที่ทันท่วงที หากแต่ว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นเพียงนิดหน่อย สามารถส่งผลกระทบต่อโลกได้อย่างไม่คาดเดาได้ สัญญาณต่างๆที่โลกกำลังส่อถึงเราทุกคนในตอนนี้ บ่งบอกว่ากำลังอยู่ในขั้นวิกฤต หากแต่มนุษย์จะรับรู้ถึงสัญญาณเหล่านั้นได้หรือไม่ สัญญาณที่หนึ่ง อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกกำลังสูงขึ้น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ และมลพิษต่างๆที่มนุษย์ ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศเป็นตัวการสำคัญ ที่ทำให้เกิดการสภาวะเรือนกระจก ก๊าซเหล่านี้จะทำหน้าที่เสมือนเป็นผ้าห่มหนาๆ ที่คอยให้ความอบอุ่นกับโลกใบนี้ แต่ด้วยปริมาณที่มากเกินไป จึงเป็นสาเหตุให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ค่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น ศูนย์จุดเก้าห้า องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับค่าอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ องศา ตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยความร้อนส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วง สามสิบห้า ปีที่ผ่านมานี้เอง มีการคาดการณ์ว่า ถ้าเรายังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอัตราเท่าๆกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน อุณหภูมิของโลกจะเพิ่มขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ภายในสิ้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ สำหรับประเทศไทย คาดว่าอุณหภูมิหน้าร้อนของเมืองหลวงอย่างกรุงเทพ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันหนึ่งร้อย จะสามารถสูงได้ถึง สามสิบสามจุดสาม องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในปัจจุบัน ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส และสัญญาณที่สอง น้ำในมหาสมุทรอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความที่พื้นที่ สามในสี่ของโลกเป็นพื้นน้ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากสภาวะโลกร้อน จึงถูกดูดซับไว้โดยน้ำในมหาสมุทร ส่งผลให้อุณหภูมิของมหาสมุทรเพิ่มขึ้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ภูมิจากผิวน้ำจนถึงระดับความลึก เจ็ดร้อย เมตร พบว่ามีอุณหภูมิสูงขึ้นมากกว่า ศูนย์จุดสี่ องศาฟาเรนไฮต์ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากนี้น้ำทะเลที่อุ่นกว่าปกติ ยังส่งผลต่อเนื่องให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เดอะบล็อบ หรือมวลน้ำขนาดใหญ่ ที่มีอุณหภูมิสูงผิดปกติ แต่มีปริมาณออกซิเจน และสารอาหารน้อยกว่าน้ำทะเลที่เย็น ทำให้ไฟโตแพลงก์ ตอนในมหาสมุทรแปซิฟิกมีอาหารน้อยลง ส่งผลกระทบต่อไปสู่ยังผู้บริโภคลำดับอื่นๆในห่วงโซ่อาหาร สัญญาณที่สามแผ่นน้ำแข็งละลาย ในช่วง สองถึงสาม ทศวรรษที่ผ่านมา แผ่นน้ำแข็งบริเวณกรีนแลนด์ และแอนตาร์กติกามีขนาดเล็กลง จากข้อมูลนาซาพบว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสิบหก กรีนแลนด์มวลน้ำแข็งไปเฉลี่ย สองร้อยแปดสิบหก พันล้านตันต่อปี ในขณะที่แอนตาร์กติกาก็สูญเสียไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พันล้านตันต่อปี ไม่ต้องใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน ก็พอที่จะเข้าใจได้ว่า แผ่นน้ำแข็งที่ละลาย จะกลายเป็นน้ำและไหลลงสู่มหาสมุทร นักวิทยาศาสตร์คาดกันว่า หากแผ่นน้ำแข็งบริเวณกรีนแลนด์ละลายหมด จะทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น เจ็ด เมตร หรือเฉลี่ยที่ ยี่สิบสาม ฟุต และหากแผ่นน้ำแข็งที่ทวีปแอนตาร์กติกา ทั้งทวีปละลายหมด มวลน้ำมหาศาลนี้ สามารถทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น หกสิบถึงหกสิบห้า เมตรเลยทีเดียว สัญญาณที่สี่ ธารน้ำแข็งทั่วโลกกำลังหายไป ข่าวที่มีชาวไอซ์แลนด์ร่วมไว้อาลัยการสูญเสียธารน้ำแข็งออกโซคู ที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี เป็นหลักฐานชัดเจนที่แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของภาวะโลกร้อนและเพียง สามสิบสาม ปี ทำให้ธารน้ำแข็งแห่งนี้ละลายไปเกือบหมด แต่จะมีใครตระหนักหรือไม่ ว่าขณะนี้ธารน้ำแข็งเกือบทุกแห่งทั่วโลก รวมถึงเทือกเขาเอลป์หิมาลัย แอนดีส ร็อกกี้ อลาสกา และแอฟริกา ต่างก็กำลังละลายในอัตราที่รวดเร็ว และต่อเนื่องเช่นกัน สัญญาณที่ห้า ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น ในรอบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยสูงขึ้น สิบเก้า เซนติเมตร และคาดการณ์ว่าจะสูงขึ้นได้ถึง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตรภายใน สองพันหนึ่งร้อย หากอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกยังไม่ลดลงจากปัจจุบัน ปัญหาที่ตามมาคือ การเกิดการกัดเซาะชายฝั่ง ทำให้พื้นที่บางส่วนที่เคยเป็นพื้นดิน กลับกลายไปอยู่ในทะเล ผู้คนที่อาศัยตามแนวชายฝั่ง ต้องอพยพไปหาที่อยู่ที่ปลอดภัยกว่า เช่นเดียวกับประเทศคิริบา ที่ประกอบด้วยหมู่เกาะปะการังกว่า สามสิบ แห่ง ในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่กำลังเผชิญกับปัญหาระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น จนแผ่นดินทั้งประเทศ ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียงไม่กี่เมตร กำลังจะจมหายไป ทำให้ประชากรของประเทศ อาจต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในไม่ช้า สัญญาณที่หก น้ำทะเลเป็นกรดมากขึ้น หนึ่งในสี่ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ถูกปล่อยออกมาจากกิจกรรมของมนุษย์ ถูกดูดซับไว้โดยมหาสมุทร ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ที่น้ำทะเลดูดซับเพิ่มขึ้น ปีละ สองพัน ล้านตัน ทำให้ความเป็นกรดของน้ำทะเลเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นำไปสู่ปัญหาปะการังฟอกขาว เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทร หอยสร้างเปลือกน้อยลง ปะการังเปราะมากขึ้น แมงกะพรุนเพิ่มปริมาณมากขึ้น เนื่องจากเติบโตได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด เหตุการณ์เหล่านี้กระทบต่อห่วงโซ่อาหารทั้งสิ้น และสัญญาณที่เจ็ด สภาพอากาศและสัญญาณที่เจ็ด สภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้น อุณหภูมิโลกที่สูง ทำให้วัฏจักรการหมุนเวียนของไอน้ำ ลมพายุและอากาศ เกิดผล ภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วมเฉียบพลัน ลูกเห็บตก คลื่นความร้อนเพิ่มขึ้นทั่วโลก พายุที่มีความรุนแรงระดับ สี่ และ ห้า เพิ่มขึ้นอย่างมาก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ปริมาณหิมะที่ลดลง พร้อมกับฤดูหนาวที่สั้นลง ฤดูร้อนที่ยาวนานขึ้น และร้อนมากขึ้นทุกปี รวมไปถึงฝนที่ตกผิดฤดู นอกจากนั้นผลการวิจัย ยังแสดงให้เห็นว่าในรอบ เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ความเร็วของพายุหมุนเขตร้อนลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีฝนตกในพื้นที่นานขึ้น เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วม และในบางพื้นที่ ก็เริ่มเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย แน่นอนว่าความไม่แน่นอนและไม่อาจคาดเดาได้ ของสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตมนุษย์เรา สัญญาณเตือนเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิด แต่ส่งเตือนมาเป็นระยะ ถ้ามนุษย์ยังทำหูทวนลม ไม่รู้ร้อนรู้หนาว อาการของผู้ป่วยที่เชื่อว่าโรคอาจเข้าขั้นโคม่า กลายเป็นผู้ป่วยเรื้อรัง ไม่มียาขนานใดรักษา ในเมื่อโลกไม่ได้เป็นเพียงดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงหนึ่ง แต่หมายถึงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อาศัยอยู่ร่วมกัน จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่ต้องช่วยกันสวมบทบาท หมอรักษาโรค เพื่อต่อชีวิตโลกใบนี้ให้ยืนยาวต่อไป